ศูนย์อุตุนิยมวิทยานะคะได้มีการประกาศเตือนค่ะฉบับที่ 1 เรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะที่จะเข้าสู่ประเทศไทยในช่วงระหว่างวันที่ 26 ถึง 29 นี้ค่ะ ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 1 นะคะที่ออกมาเตือนเรื่องของพายุฤดูร้อนที่จะเข้าไทย 4 วันติดกันเลยค่ะ ตั้งแต่ 26 ถึง 29 เมษายนนี้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งปรากฏการณ์ฝนตกหนักลมแรงฟ้าผ่า แต่ก็ยังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยจะมีผลกระทบในช่วงดังกล่าว โดยบอกว่าประเทศไทยตอนบนนะคะที่จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ค่ะ โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง รวมถึงปรากฏการณ์ฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนาม แล้วก็ทะเลจีนใต้ จะทำให้มีแนวพัดของลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยจะทำให้ประชาชนนะคะในพื้นที่ต่างๆ อาจจะได้รับอันตรายจากปรากฏการณ์ดังกล่าว จึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน และฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเส้นทางที่มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำ และก็มีข้อจำกัดเรื่องของระบบการระบายน้ำซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมขังในระยะสั้นๆ ได้ค่ะ เนื่องจากการระบายน้ำอาจทำได้ไม่สะดวก รวมไปถึงฝากประชาชนนะคะว่าช่วงที่เกิดฝนตกหนักในช่วงนี้ อย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ รวมถึงป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เพราะอาจเสี่ยงที่จะล้มลงมาได้ นอกจากนี้นะคะก็ฝากไปถึงเกษตรกร ควรจะเสริมความแข็งแรงให้กับไม้พืชผลต่างๆ และก็เตรียมการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น กับผลผลิตทางการเกษตร และก็สัตว์เลี้ยง รวมถึงดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ด้วยค่ะ